รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนงานวันยางพาราที่ภาคตะวันออกบอกอะไรถึงอนาคตของยางพาราไทยได้ดีทีเดียวจันทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
พืชที่ยั่งยืนและยืนยาวที่สุดในเวลานี้คือยางพาราไทย
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงาม
จะอีกกี่ร้อยปีต่อไปก็ยัง
ด้วยทรัมป์อาละวาดฟาดเปรี้ยงปร้างออกไปจนโลกสะเทือนงานนี้ยางพาราไทยโดนหางเลขด้วยราคาร่วงไปแล้วนับสิบบาท
หลวงราชไมตรีที่ภาคตะวันออกเนี่ยก็เป็นผู้บุกเบิกนำยางมาปลูกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระยารัศดาเนี่ยนำมาที่จังหวัดตรังเนี่ยพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ห่างกันเจ็ดปี จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ปลูกยางใกล้เคียงกับ จังหวัดตรัง ปลูกหลังจังหวัดตรังเจ็ดปี
แต่ผู้รู้ลึกๆบอกว่าไม่ใช่ทำแต่เป็นพ่อค้าคนกลางที่อาศัยช่องว่างตรงนี้ทำกับชาวสวนยาง
พี่อยากมาอยู่เมืองจันทร์แต่บุญพี่นั้นคงจะไม่มี
ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมียางที่ปลูกไว้ตั้งแต่รุ่นนั้นน่ะอีกประมาณเก้าร้อยต้นอยู่บนเขาน้ำตกพลิ้วนะครับมีโอกาสจะเชิญสื่อมวลชนไปดู ก็ความใหญ่ของต้นก็ประมาณ เส้นรอบวงประมาณเกือบแปดเมตร นะครับใหญ่มากอันนี้เป็นที่มาที่เราจัดงานที่จันทบุรี
ขณะที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่ายังมีแนวทางที่จะช่วยพี่น้องชาวสวนยางอยู่
กระทรวงเกษตรจะนำนวัตกรรมใหม่ๆมาลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรสวนยางเพื่อที่จะได้ใช้ยางเป็นของเอ่อยางของตัวเองและ เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับยางในประเทศค่ะ
ฟังเสียงของชาวสวนยางกันบ้างกับความไม่แน่นอนตรงนี้
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
มันเพิ่งร่วงไปเมื่อวานนี้สิบกว่าบาท เนาะ <laughs> แต่เราเชื่อว่าเขาเอาอยู่ครับครับ
มีปัญหาเวลาออกไปกรีดเนี่ยจะเสี่ยงกับช้างป่าหน่อยครับ
อยู่
แก่งหางแมวมีช้างมากเกือบร้อย
ราคายางรับได้
ต่ำไปหน่อยครับไม่ค่อยพอใช้
<laughs>
ด้วยการส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตกยท ยังเดินหน้าต่อด้วยน้ำหมักปลาหมอคางดำ
น้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำสารพอดสองกรมพัฒนาที่ดินหมักแล้วกลายเป็นกรดอะมิโนซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีความสำคัญช่วยในการสร้างความแข็งแรงให้กับต้นยางช่วยให้ต้นยางเจริญเติบโตดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีที่สำคัญคือช่วยให้ต้านทานโรคและแมลงได้ดีด้วยครับ
ด้านกรมการข้าวที่เกี่ยวข้องด้วยในแง่ของการปลูกพืชเสริมรายได้ในสวนยางอย่างการปลูกข้าวไร่
อย่าคืนอย่าคืนสวนยางคืนสวนยางเพราะน้องเป็นคนตาย อย่าคืน
ข้าวจะมาช่วยยางได้อย่างไร
ข้าวสามารถที่จะปลูกแซมในสวนยางเมื่อยางอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีครับ สามารถปลูกได้ดีนะครับปัจจุบันก็ปลูกแซมในสวนยางได้อยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
จนจนกว่ายางจะโตปลูกได้
ก็ อยู่ที่ประมาณสามปีนะครับสามปีก็จะได้ดี
อ๋อสามปี
ส่วนผลิตภัณฑ์ล้อยางรถจักรยานยนต์ของคนไทยตอนนี้ออกมาแล้วในราคาพิเศษแก่เกษตรกร
โครงการใช้ยางในประเทศ การยางได้ผลิตออกมานะคะ เป็นแบรนด์ Greenergy Thai นะคะ แล้วก็ในเซตแรกนะคะ เราจะจำหน่ายให้กับสถาบันเกษตรกรค่ะ จริงๆ ราคาเนี่ยทั้งเซตเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเราอ่ะอุดหนุนเกษตรกรนะคะ ด้วยการให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มใช้ราคาเพียง สี่ร้อยสี่สิบ บาท
กยทจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนสิ่งนี้ให้
ดีที่สุด
นี่
สรุปให้ดีๆอย่างนี้อย่างนี้ว่ายางไทยยังไงยังไงก็ต้องไปต่อด้วยหลายฝ่ายไม่ทิ้งทอดกันแต่อยากให้พี่น้องชาวสวนยางเปิดใจรับกับนวัตกรรมใหม่ๆด้วยขอรับ
ขอให้พี่น้องชาวสวนยางพาราไทยจง
เจริญ
จง
เจริญ
คนจันทบุรีเขาเป็นคนดีมีความขยันทำนู่นทำนี่กันทุกทุกวันโอ้ความขยันทำให้เขามั่งมีชีวิตชีวีจึงดีนะคนจันทร์โอ้
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีรายงานจากงานวันยางพาราไทยที่ภาคตะวันออกจันทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ฮิ
ชีวิตชีวีจึงดีนะคนจันทร์โอ้